ครับ มาดูเรื่องนโยบาย ใช้ไฟฟรีนะครับ ในช่วงเดือนเมษาพฤษภา มิถุนาตามนโยบายของรัฐบาลที่จะให้ พี่น้องชาวบ้านได้ใช้ไฟฟรีในช่วงนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกับพวกใช้ไฟบ้านคือไฟ ห้า แอมป์ นะครับ ดูสังเกตยังไงว่าไฟ ห้า แอมป์ ที่บิลไฟฟ้านะครับ มันจะมีเลขตัวนี้ ประเภทครับ ประเภทผู้ใช้ไฟ ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่งนะครับ เช่น หนึ่ง หนึ่ง ห้า นี่นะครับ หมายถึงว่าผู้ใช้ไฟประเภท ห้า แอมป์ ประเภทที่หนึ่งนะครับ พวกนี้จะได้ใช้ไฟฟรีนะครับ ในเดือน เมษา นะครับ พฤษภา แล้วก็มิถุนายนนะครับ สามเดือนนะครับ ช่วงนี้เป็น สาม เดือน ไฟฟรีใช้ฟรียังไงนะครับ ถ้าดูในบิลค่าไฟที่เขาแจ้งมา เขาจะมีไว้ให้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มียอดค่าไฟอยู่ เช่นคนนี้นะครับ สามร้อยกว่าบาท สามร้อยสี่สิบห้า นะครับ มียอด สามร้อยสี่สิบห้า แต่พอมาจ่ายค่าไฟที่ผ่าน ระบบโทรศัพท์นะครับ ในระบบโทรศัพท์จะขึ้นแบบว่าไม่มียอดค้างชำระนะครับ คือท่านไม่ต้องเสีย นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะได้ใช้ไฟฟรีเดือนเมษาพฤษภามิถุนาจะท่านจะใช้เท่าไหร่ก็ช่าง เช่นคนนี้สามร้อยกว่าบาท บางคนผมดูบิลก็เกือบพันนะครับ หรือไม่ก็พันกว่าบาท ก็ได้ฟรี คือไม่ได้มี คือเช็คจากยอดว่าจะชำระแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่มียอดต้องชำระ ก็แสดงว่าได้ใช้ไฟฟรีนะครับ แต่ถ้าท่านสงสัยนะครับ ก็ต้องคอยดูต่อไปว่าเขาจะปรับเปลี่ยนยังไง แต่ที่ดูณวันนี้นะครับ วันที่หนึ่ง พฤษภานะครับ ที่ผมทำคลิป บิลพวกนี้นะครับ พอเอาไปเช็ค กับ ระบบจ่ายไฟอัตโนมัติทางโทรศัพท์ ปรากฏว่าไม่มียอดค้างชำระนะครับ ทีนี้ แต่ถ้าเป็นประเภทประเภทที่สองเนี่ยอย่างของผมนะครับ ใช้ไฟ ประเภทสองนะครับ ขึ้นต้นด้วย สองหนึ่งสองห้านะครับ ขึ้นต้นด้วย สองหนึ่งสองห้า ตัวนี้ในบิลมา จะบอกว่า ต้องเสียค่าไฟเต็มๆนะครับ มีส่วนลดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ จากนโยบายของรัฐบาลที่ให้นะครับ ก็ต้องเสียตามเวลานะครับ เสียวันที่ สี่พคนะครับ ผมต้องเสียปกติ อันนี้สำหรับคนที่ใช้หม้อเกิน ห้า แอมป์ คนที่ใช้หม้อไม่ถึง ห้า แอมป์นะครับ หรือหม้อ ห้า แอมป์นะครับ ซึ่งเป็นของพี่น้องชาวบ้านธรรมดา ก็จะได้ประโยชน์ แต่มีอีกกรณีหนึ่งครับ นี่กรณีที่นี่ อย่างของยอดนี้นะครับ ยอดบิลที่หนึ่ง คนนี้นะครับ เข้ามาจ่ายค่าไฟตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิบ สิบเจ็ด นะครับ สิบแปด สิบ สิบ อ่า สิบแปด สิบแปด เดือนสี่นะครับ คือเขาได้บิลมาปุ๊บเขามาจ่ายเลย ปรากฏว่าวันนั้นก็จ่ายได้นะครับ เจ็ดร้อยแปด บาท นะครับ แต่ ซึ่งกำหนดจ่ายเขาวันที่ ยี่สิบหก เมษายน แต่เขามาจ่ายก่อนตั้งแต่ที่ สิบแปด เดือนเมษายน แล้วมาดูบิลนี้นะครับ เหมือนกัน กำหนดก็ต้องจ่ายยี่สิบเจ็ดเมษาเขามาจ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดพอดีนะครับแต่พอไปจ่ายเสร็จปรากฏว่าจ่ายไม่ได้นะครับไม่มียอดค้างชำระ นะครับเห็นดูวันต่างกันนะครับ สองบิลนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนบิลที่หนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินคืนนะครับหลังจาก ผ่านมิถุนาไปเดือนกรกฎาคมถ้าเกิด รัฐบาลไม่ได้ช่วยต่อนะครับเขาก็จะได้ ส่วนที่เขาจ่ายไปแล้วเจ็ดร้อยแปดบาทเนี่ยกลับมาคืนมาเป็นค่าไฟในเดือนกรกฎาคมสิงหาต่อไปนะครับตามนโยบายของการไฟฟ้าเขาว่าอย่างนั้นนะครับผม เพราะนั้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับทุกท่านที่ใช้ไฟห้าแอมป์ก็จะ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็เอาบิลนี้ไปให้เราไปจ่ายดูที่ ที่ตรงไหนที่รับจ่ายไฟนะครับเขาจะ ยิงสแกนดูปรากฏว่าท่านจะไม่มียอดค้างชำระ ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ ก็เอามาแนะนำให้ท่านได้รับทราบนะครับว่า ช่วงนี้ได้ไฟฟรีสามเดือนนะครับสำหรับท่านที่ใช้ไฟห้าแอมป์นะครับสำหรับท่านที่ใดที่จ่ายไปแล้วอย่างเช่นกรณีบิลที่หนึ่งนี้ นะครับก็ท่านจะได้เงินคืนในเดือน กรกฎาแล้วก็ สิงหานะครับไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าเงินที่ท่านคืนไปจะหมดนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ